ไม่ยอมอ่ะ
อาข้าวสากขอบคุณทุกคนหน่อยที่มา อ่า เนี่ยส่งของของอาหารอะไรแล้วก็ส่งอะไรมาให้ข้าวสากไม่มีขาดสายเลย อ่ะข้าวสากพูดหน่อยลูก
อันยังไงสากเขาขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสากไม่ได้หายไปไหนนะคะ
สากมีคนฝากของมาให้ด้วย นี่
โอ้กูตายกันนะเดี๋ยวนี้คนฝากของไว้
มีคนฝากของมาให้ด้วยเห็นไหมเนี่ย มีคนส่งของมาให้เต็มเลย ดูสิ อันนี้จะเป็น อ่าอุ้ยอันนี้จะเป็น
โอ้ยตอนนี้แต่คนให้เขาสั่งเยอะแยะเลย
อันนี้คนฝากมาให้เขาจากนะ อันนี้จะเป็นคานิยาว่าซองใหญ่ที่เขาจากชอบด้วย อันนี้จะเป็นกรอบรูปมาแล้วบางบางบางท่านนี่อ่ะตั้งกรอบรูปตั้งกรอบรูป
มาดู
ตั้งกรอบรูป
สวยมาก ฝีมือเขียนสวยมาก
ทุกคนครับ อันเนี้ยพี่ๆจากคานิว่านะฮะส่งมาให้ข้าวเจ้าหมากวนตีนนะครับ เป็นกรอบรูปน้องข้าวสากนะครับ
นี่ไงขอแสดงความเสียใจจากการการไปของเราด้วยทีมงานครับคานิบ้านี่น่ารักมากเลย
นี่
ไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปก็ support ตลอด
อืม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกรอบรูปที่พี่ๆคานิว่าให้มาเนี่ย ผมจะเอาไปเก็บไว้ในบ้านนะครับ แล้วก็เก่งอาสั่ง
อันนี้เอามาอันนี้มาฝากข้าวสากก่อน
อัน
เดี๋ยวข้าวสวย ข้าวสวยรักขนมข้าวสาก
ช่วย
ขอเขาขอเขาขอ
พอแล้วพอ
ขอแล้ว
เขาขอ
แล้วไปแล้วไป
ใช่ไหม
ลูกสาวเขาขอน้อง
แล้วไปแล้ว
นะขอน้อง
เอาเปิดไฟให้หน่อยนะ
นะเขาจะไปใส่
ของน้อง ของน้องก็เหมือนของสวย
ขอน้องก็บอกข้าวสวยนี่ โอ้
เออว่ะ อันนี้คือบ้านเข้าสุสาก
ดูเจ้า มึงได้กินยอดอีสากก็ได้นะนั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงข้าวเจ้าได้กินข้าวสากเลยนะเนี่ย
สวยมากเลย
อะไรเอ่ยคานิว่าอีกแล้วแล้วก็อุ้ยขอบคุณทางพี่พี่คานิว่าจริงๆนะครับ ดูสวยงามมาก มาลองถ่ายมุมกวางทางนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า อันนี้ก็จะเป็นสะอาดอ่อนโยนไม่ระคายเคืองเป็น อ่าทิชชู่เปียกของคานิว่านะครับ ที่ส่งมา
มึงมึง
มีคันนี้บ้าง
คานิวาลูกว่าว่ามีบุญไหวสตอรี่พร้อม
คานิว่าข้อวุ่นวายสตอรี่เลยนะครับ อันนี้พี่เขาส่งมาให้ฟรีเลยนะครับ อันเนี้ยอุ้ย
ของก็สาก
นี่ อุ้ยมีขนมมาให้ด้วย
ให้ก็สากหรือให้เขาเจ้า
อันนี้เป็นของข้าวสากนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ข้าวสากก่อนนะ แล้วพ่อจะขอให้ข้าวเจ้านะ
เพราะเพราะลูกไม่ยอม
เห็นไหม สาก อันนี้ อันนี้ให้ข้าวสากนะนะ ให้ข้าวสากก่อน เดี๋ยวข้าวเจ้าค่อยมาเอา ดึกๆค่อยมาขโมยนะลูกนะ นี่ อ่าบ้าจะได้ไรเดี๋ยวว่าลูก
สอบเอาไว้ข้างหน้าดิสอบนั้นเอาตั้งไว้นี่
ว่า อ่า
โอ
อันนี้ให้ข้าวสากนะอ้วน
้
ดูสิมีคนรักข้าวสากเยอะขนาดไหน
โอ้โห
เอ้า
เอาปากปากข้านี่
ได้หลายค่ะทุกคนดูรูปนะครับ มานั่งดูรูปอ่านั่งลง นั่งลงขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆจากคานิว่านะครับ
มาเร็ว
เดี๋ยว
มาเร็วบัส
แบงแบงเดี๋ยวแบงแบงเดี๋ยวเดี๋ยวกรอบรูปของคานิว่านี่กูจะเอาเขาไปไว้ในบ้านเด้อ
เออ
แล้วก็ผมอ่ะสั่งป้ายหินที่เป็นรูปน้องข้าวสากรูปนี้นะครับพี่ๆเอามาตั้งไว้เพราะว่าอันเนี้ย
นั่งลง อันนี้ของพี่สาก
เดี๋ยวจะไม่ทนแดดทนฝน
อันนี้ของพี่สาก
อันเนี้ยผมจะไปเก็บในบ้าน
ได้กินนะ
เท่านี้เลย
เอาไปดีก็ได้
อ้าว ไปทีนี้ ขอบคุณก่อน ขอบคุณขอบคุณทางคันนิว่า แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ส่งของมาให้นะครับ แล้วก็บาสพี่สากเลย
ตายกันทุ่มเทไปนี่เป็นกูใจายเงินเพิ่มได้ดิกูใจายเพิ่มได้ดิ
อ่าด้วยเยอะเลยโอ้ยดูนะครับ ดูแต่ละรูปสวยๆมาครับว่ารูปสวยๆดีกว่าอันนี้ทางพี่แฟนคลับส่งมาให้ด้วยนะครับ นี่ นี่ดูเขาเขาสากน่ารักมาก ๆ เลย
โอ้โหข้าวสากยายขอเลยนะ
มันบ้านเราอยู่สวยบ้านแล้วเรามาดู นี่
ก็สวย ยายจะให้อยู่ ยายจะแกะให้แม่
หัว
ขอบคุณนะครับทุกคน
ขโมย ขโมยแหม
เออ
กระดูกของอ้วนเบิ่งเบิ่งอย่าอย่าเบิ่งเบิ่งเอาอย่ามาอย่า
เรื่องหวังหวัง
ยาย
มาอย่ามาอย่า
หวัง
จะแกะให้มายายแกะให้ลูกมา
มาหยิบบางทีอย่ามาหยิบบางที อย่าหยิบบางทีหยิบบาง
นี่เห็นวะ
หวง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 
หวง
ยายแกะให้ลูกมา
ขโมยของจากละลูก
ขโมยของสาก
โอ้ ยายจะแกะให้ยายไม่เอา
โอ้ย
ถ้ายายแกะให้มา ถ้ายายแกะให้
ยอมไม่ยอม
ไม่ได้เด้อนี่ ขออีอ้วนละ
มายายแกะให้มาลูกมา มายายแกะให้เนาะลูก
อือ
ไป
เนาะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ
ยายแกะให้ไหม ไม่ยอมอ่ะ
อาข้าจากขอบคุณทุกคนหน่อยที่มา อ่า เนี่ยส่งของของอาหารอะไรแล้วก็ส่งอะไรมาให้ข้าวสากไม่มีขาดสายเลย อ่ะข้าวสากพูดหน่อยลูก
อันยังไงจากเขาขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ จากไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังไงจากก็ยังอยู่ในใจทุกคนอย่าลืมกันนะคะ ยังไงพี่ๆก็ อ่า อยากส่งของมาให้จากจากก็ยังอยู่รับเรื่อยๆนะคะ ส่งมาเรื่อยๆก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เขาสากข้อแห้งมาเขาสากกินน้ำบ่เขาสากกินน้ำบ่เอาเขาสากกินน้ำก่อนเนาะกินน้ำก่อน
เออ
ก็ยังไงถ้าอยากได้จากเป็นที่ระลึกอย่าลืมมาอุดหนุนแก้มจากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
กูบอกให้มึงกินน้ำ
อ๋อ
อีสากข้อแห้งมา
เอานึกว่าให้กูขายเนาะ
แม่งเอ้ยอีอ้วนเหลือแต่รูปวะ
ดูตรงไหนแต่เบิ้งถาม มึงลองไปเอิญมันดูหน่อย
ข้าสาก
บอเอิญปกติไหมอยู่ในอันนี้ไหมเอิญเอิญเอิญในในในต้นไม้นะเอิญดู
อ๋อ ข้าสากข้าสากลูกข้าสากทำอะไร
ค่ะ ข้างล่างมันลึกมากเลยค่ะ
เขาสากทำอะไรอยู่อ่ะ ข้างล่างอ่ะ
อ๋อนอนกำลังกินคานิว่าเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
โดนกินข้างล่างแล้ว
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ยังไงก็เอาไปฝากเขาเจ้าด้วยนะ ข้างล่างมัน
มันแออัดใช่ไหม
มัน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 ไม่อันหรอกค่ะ ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างมันลงมากินข้าวเฉยแต่หนูกำลังจะขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ
พูดลอยองลงกันเลย